สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมีสูตร ใหม่มาให้ท่านได้ลองดูอีกสูตรหนึ่ง จะใช้เลข งวดนี้จะใช้เลขท้าย นี่ครับ เลขหน้า3ตัวกับเลขท้าย3ตัวเนี่ย ทั้ง1ทั้ง2เลย มาดูครับว่า คำนวณออกมาแล้วจะได้ เลขอะไร มาดูครับ ใช้เลขหน้า3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ เลขท้าย3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2ครับรวมกันหมด นี่ครับ แล้วทีนี้ก็บวกกันลงมา8บวก9เป็น17 17บวก7ก็เป็น24 24บวก6ก็เป็น30เอาแต่0ครับ อันนี้10 17เป็น21 14 14บวก8เป็น22 22บวก7ก็เป็น29บวกกันมาแล้วจะได้019ครับ นี่ครับจะได้เลขตัวนี้ อันนี้คือเลข ที่เราเอา เลข3ตัวหน้า กับ3ตัวท้ายบวกกันครับ บวกกันลงมาแล้วจะได้019แล้วทีนี้ก็เอา0บวก1นี่ครับได้1 1บวก9ก็ได้0แล้วก็เอา1บวก0ได้1 1บวก1ได้2แล้วก็2บวก1ได้3 2บวก3เป็น5จะได้เลข ชุดนี้ครับ นี่ครับ ผลลัพธ์คือ เลขออกไปที่33621เข้าไปที่21ครับ เลขออก336 21เท่ากับว่า ได้ล่างไปคู่หนึ่งครับ21ต่อไปก็เอานี่มาคำนวณต่อครับนะครับ เลขหน้ากับเลขท้ายนะครับ ทีนี้เราก็บวกกันลงมาครับ6บวก4เป็น10บวกอีก3ก็เป็น13อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ1 2ก็เป็น3 4บวกอีก3ก็เป็น7 8 9 10 11ได้1เอา3บวก7ครับได้0 7บวก1ได้8 0บวก8ก็ได้8 0บวก8ก็ได้8ครับ8บวก8เป็น16 8บวก6เป็น14จะได้2คู่นี่ครับ งวดถัดมาเลขออกอะไรครับ04146เข้าล่างอีกแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปครับ ก็เอาอันนี้แหละครับคำนวณต่อครับ เลขหน้ากับเลขท้ายนะครับ 10 15 9 7ก็เป็น16อันนี้10กับ19ก็ได้9อันนี้ได้1ได้5 1บวก5ได้6 1บวก6ได้7 7บวก6ได้13 7บวก3ได้0นี่ครับ งวดที่ผ่านมามันออกนี่ครับ8 6 7 2 8เข้าไปที่67ครับ อันนี้ใช้เลข หน้า3ตัวนะครับกับเลขท้าย3ตัวเหมือนกันคำนวณ ต่อไปครับ ของงวดที่ออกนี่ครับคำนวณต่อครับ3บวก7เป็น10 2บวก6เป็น8ก็เป็น18ก็ได้เลข8ครับ4 10 9บวก1เป็น10 13 14 15 6 7เป็น13 13บวก8ก็เป็น21อันนี้งวดประจำวันที่1กันยานะครับเนี่ย ได้3ได้6 3บวก6เป็น9 3บวก9เป็น12 2บวก9ก็เป็น11 2บวก1ก็เป็น3นี่ครับ วันนี้ ในคู่นี้ สำหรับงวด 1/9/67 นี่ครับได้เลขคู่นี้ ที่ผ่านมามันเข้าแบบนี้ครับ อันนี้มาล่างนี่มาล่างแล้วก็อันนี้มาบน อันนี้งวดที่4ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ครับขอบคุณครับ